เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับกลับมากับ map Blox Fruits ในอัปเดตมังกรอีกแล้วนะครับชื่อก็บอกอยู่นะครับว่าอัปเดตมังกรเพราะงั้นนะครับเราจะพลาดได้ยังไงกันนะฮะสำหรับมังกรอัปเดตวันนี้นะครับผมก็จะไปเติมมังกรถาวรนะครับฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจน mastery ครบมั้งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะครบหรือเปล่านะครับเนื่องจากผลมังกรเนี่ยมันใช้ mastery ถึงสามร้อยห้าสิบเลยนะครับขนาดเราไปนั่งฟาร์มอยู่โลกสามนะครับเรายังรู้สึกว่ามันช้านะฮะถ้าเราฟาร์มอยู่โลกแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่งโคตรช้าเลยนะครับเพราะงั้นวันนี้นะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นละกันซึ่งคดีนี้ครับก็จะแจกเหมือนเดิมเลยนะครับหลังจากที่ทำคลิปเสร็จนะครับเพราะงั้นก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับสักคนละไลค์ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับซึ่งร้านที่ผมจะไปเติมผลถาวรในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือร้าน Dzeed Shop นั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะเติมยังไงนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับผมเป็นร้าน Dzeed Shop นะครับที่ผมจะมาเติมผลมังกรถาวรในคลิปนี้นะก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับก็สามารถเติมได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ rate ตอนนี้เป็น rate เจ็ดด้วยนะต้องรีบเติมนะครับเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะครับผมหรือว่าใครที่อยากเติมผ่านเว็บนะครับก็สามารถเข้ามาเติมได้เลยนะครับกดไปที่ตรงนี้ฮะสินค้าและบริการของ Blox Fruits นะครับแล้วก็กดไปตรงที่ผลปีศาจนะครับตรงนี้เลื่อนลงไปข้างล่างครับก็จะเจอนะฮะก็สามารถกดกันได้นะครับผมราคาก็เจ็ดร้อยสิบสี่บาทนะครับตอนนี้ผลมังกรนี่มันแพงมากเลยนะครับ ห้าพัน Robux เพราะงั้นก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาเติมในเว็บนะครับอย่างที่บอกเลยผมจะเติมผ่านเพจนะฮะเพราะงั้นเราเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยนะเหมือนที่ผมทักไปนะครับอันนี้ผมทักไปว่ากด game pass นะครับเขาก็ตอบมาว่าโอเคครับเขาให้เราเนี่ยส่งสลิปไปนะครับหลังจากที่เราเนี่ยชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะถ้าใครไม่รู้ราคานะครับก็สามารถสอบถามกันได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ชำระเงินช่องทางไหนได้บ้างนะครับก็สามารถถามไปได้หมดเลยนะอย่างที่ผมถามไปนะครับเห็นปะเจ็ดร้อยสิบสี่บาทนะบวกค่าธรรมเนียมห้าบาทเนี่ยก็คือให้เราบวกไปอีกห้าบาทฮะตอนนี้ผมต้องจ่ายทั้งหมดเจ็ดร้อยสิบเก้าบาทนั่นเองส่วนวิธีการเติมเงินนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปที่เว็บนะครับแล้วกดไปที่เติมเงินตรงนี้นะผมไม่แน่ใจว่าของ wallet ทำเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ผมเติมผ่านธนาคารนะครับเพราะงั้นน่าจะทำแบบนี้แหละก็กดมาที่เว็บนะครับแล้วก็กดมาที่ตรงเติมเงินนะครับกดตรงนี้เลยโอนผ่านธนาคารของผมว่าเป็นเจ็ดร้อยสิบเก้านะฮะเสร็จแล้วก็กดโอนเงินเลยครับให้เราเนี่ยเอา คิว อาร์ code ไปสแกนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะชำระเงินสักแป๊บหนึ่งแล้วกันโอเคตอนนี้นะครับผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยกดยืนยันการโอนเลยดีกว่านะครับแล้วก็ใส่ชื่อ Facebook ของเรานะครับแล้วก็แจ้งยอดโอนได้เลยพอเราโอนเงินเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยส่งสลิปเงินที่เราโอนไปนะครับให้ทางเพจนะผมก็จะส่งไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกไปนะครับว่าเรียบร้อยจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเอาชื่อในเกมนะครับมาให้ร้านนะฮะพิมพ์ไปเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวร้านเนี่ยจะส่งเซิร์ฟ วี ไอ พี มาให้เรานะครับก็ให้เราเนี่ยจอยเข้าไปแล้วก็ไปรอรับของได้เลยนะฮะโอเคครับตอนนี้ร้านก็ส่งเซิร์ฟ V มาแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยกลับไปที่โลกหนึ่งด้วยนะครับถ้าใครไม่กลับไปเนี่ยร้านส่งให้ไม่ได้นะฮะพอเข้าเซิร์ฟ V เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยพิมพ์บอกร้านนะครับว่าเข้าแล้วครับนี่นะฮะร้านก็จะเข้ามา gift ให้เรานั่นเองรอสักครู่หนึ่งนะครับผมก็รอนะฮะรอทุกคนนะครับผมโอเคครับตอนนี้ร้านก็ทำการกดผลให้ผมเรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งหลังจากที่กดแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะให้เราเนี่ยกดมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดใช้ตรงนี้นะฮะเรียบร้อยครับแค่นี้นะฮะเราก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับผลถาวรนะฮะนี่ครับเราก็มาบอกเขาว่าได้แล้วครับขอบคุณมากๆครับเขาจะได้รู้นะครับว่าเราเนี่ยได้ของหรือยังนะครับผม เอ้ยโก้พี่มาละพี่มีอะไรมาอวดวะไอ้นาง <laughs> พี่ไปเติมผลมังกรมา
เฮ้ยไหนวะเอาดิ
นี่มาดู
ไหนมามามา
เฮ้ย เฮ้ยโก้ตอนกดใช้อ่ะมันขึ้นมาแบบสองฝั่งให้เราเลือกฝั่งสี่ขาหรือว่าฝั่งแบบหนอนพี่ใช้ฝั่งอะไรดีวะ
เฮ้ย ฝั่งคนดี
ไม่เลือกดีๆ
อ๋อฝั่งสีขาสองเนาะแต่ว่า skill มันเหมือนกันผมว่าฝั่ง
ใช่เหรอ skill เหมือนกันเหรอแค่แบบโมเดลเปลี่ยนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน skill ไม่เหมือนกัน
แล้ว skill ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกันพี่ไม่เหมือนไม่เหมือนกันเลย
ใช่ปะเนี่ยอ่ะลองดู
เอาดีๆไม่เหมือนกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยโก้
เฮ้ย
ว้าวผลราคา ห้าพันแม่งคุ้มนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอเคผมจะลองใช้อีกอันนึงนะฮะว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะอ่ะแล้วเราจะใช้ยังไงอ่ะ
<laughs> ไหนตีธรรมดาได้ปะ ฮะมันเลือกใช้ได้เลยเหรอทั้งสองอันได้เลยเหรอผมไม่รู้อ่ะมันทำยังไงอ่ะ
อ๋อเนี่ยสลับได้เนี่ยสลับได้นี่สลับได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ
skill เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่เอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันพี่
เอาเป็นว่าเหมือนกันไม่เหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ผมดูแล้วมันแบบมันดูเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันซึ่งมาโดนปรับใหม่นะครับให้เราเนี่ยสามารถคลิก เอ็ม วัน แล้วโจมตีแบบนี้ได้นะครับดูดิ ดูดิแล้วแบบ
มันตีช้าว่ะ
แม่งเท่อะ
โอ้ยอ๋ออ๋อมันเป็นคลื่นมันเป็นคลื่นอ๋อ
ใช่มันเป็นคลื่นเว้ยมันเป็นคลื่นออกไปอย่างงี้ เอ้
เฮีย
ยมีเปล่าไอ้นาง
เฮียแม่งมีมีนะแต่ว่ามันเป็นร่าง
ล่างล่างหนอนนะนะ
เฮียไม่เอาอะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เติมเพิ่มนะครับต้องใช้โมเดลแบบเก่าไปนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มฟาร์มเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะฟาร์มถึงเท่าไหร่นะครับแต่มันใช้ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบเลยอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่โค้ดก่อนนะครับโค้ดเดิมเลย เจ ซี ดับเบิลยู เค เอาใส่ไม่ได้อ่ะ
เอาแล้ว เจ ซีดับเบิลยูเค
อ่ะได้ละได้ละ
เอาเฮีย
<laughs> โอเคลองดูนะครับว่าจะแรงไหม
ไหนไหนไหนลอง เอาเลย
เฮ้ย damage ทีละแปด
เฮ้ย ยังไม่ไม่ต่างกับคนเปลี่ยน
เฮ้ย damage ทีละแปดหมายความว่าอะไรวะ
เฮียเพิ่ม เพิ่มเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหนึ่ง damage แล้วพี่
ไม่ไม่ไม่มันมันอาจจะเป็นแบบเริ่มต้นมันก็กากอย่างนี้แหละต้องอัพก่อนไงอุ้ยแต่มันเท่มากเลยอะโก้ เฮ้ย
มันเป็นคลื่นเสามาได้จริง
โอ้โหโคตรเท่อะดูดิ
แล้วล่างและล่าง และล่างที่มันมันเป็นในนั้นเหรอมันมันสามารถตีธรรมดาได้ไหมวะ
ร่างไหนวะร่างไฮบริดอะนะ
อีกล่างหนึ่งอ่ะอีกล่างหนึ่งใช่ใช่
มันมีร่างไฮบริดด้วยใช่ปะ
มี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 มันมีมันมีมันมีอยู่สามล่างพี่ถ้าจำไม่ผิด
ก็นี่แหละร่างแรกไม่ใช่เหรอ
ร่างไม่ร่างแรกมันจะเป็นอีกอันนึงอ่ะที่มันจะโกรธอ่ะมันตัวมันตัวมันจะใหญ่ขึ้นนะพี่อันนี้มันยังเล็กอยู่
ใช่เหรอเอ้ยพี่ไม่รู้
ใช
อ๋อ
่
มันมีสองหลอด ผมไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวต้องลองฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยวลองพ่น
เนี่ย
skill ดูดีกว่านะครับว่ามันจะเก่งไหมผมผมขวนมานานแล้วไม่ได้พ่น skill สักที พ่นเลย อู้
ตาย
เดี๋ยวอัพก่อนพี่อัพก่อนรอแป๊บ
อย่าลืม <laughs> อย่าไปอัพดาบนะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาแล้ว damage ขึ้นมาเป็นสิบเจ็ด
ก็ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
ได้อยู่
damage สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวลองพ่นไฟอีกรอบหนึ่งนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โคตรแรง คือตอนนี้ไม่มีไม้คูณสองด้วยนะครับ อาจจะฟาร์มช้านะ
มัน
แม่งเอ้ย
มันมันทำมาให้มันทำมาให้ใช้ในโลกแรกได้แต่ก็
ถ้าอยากใช้ร่างเต็มก็ต้องไปโลกสองอะไรอย่างงี้วะ
ใช่ถ้าอยากใช้พวกไอ้ skill เยอะๆมันก็ไปโลกสองดีกว่าผมว่าเพราะว่าไม่มีพี่ไม่มีแมนมาร์คคูณสองไง
ใช่ไม้คูณสองไม่มีน่าจะฟาร์มยากนะครับโลกแรกมันถามว่าฟาร์มได้ไหมมันฟาร์มได้นะเว้ยเพราะว่ามันมีขวดแล้วนะครับมี เอ็ม วัน แล้วนี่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 เวลสิบห้าละจริงๆเราไปตีไอ้กอริลลาหลังเกาะได้แล้วเนี่ยก็เปิดประตูดิไอ้น้อง
ไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวพี่นี่ก่อนแป๊บนึงไอ้เกตเฟอร์รี่เมเตอร์นี่คืออะไรอะเกตแปลงร่างเหรอ
ลาเตล่างโกรธมั้งถ้าจำไม่ผิด
ร่างกดทำไงอะ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผมผมเห็นแค่มันมันร่างโกรธอะไอ้ร่างที่มันเป็นร่างใหญ่
ไอ้กูไม่รับแอร์พี่อะ
อ๋อจริงพี่ผมไม่รับเองพี่เอาผมรับแล้ว
โอเคมาละมาละมาละมาครับผมผมรับ quest กอริลลานะครับเพราะว่าเรามาเวลสิบห้าเลยนะเพราะงั้นก็สามารถรับ
เอ้า
quest กอริลลาได้เลยครับโก้ไปตีเลยอะเผ่าพันธุ์โก้อะพี่พี่ไปตีตรงนั้นอะ
ผมหาคาบูชาไม่เจอแป๊บนึงพี่มันเกิดแล้วเหรอเออลืมไปผมแช่เซิร์ฟนี่นานไปนะ
ไม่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 กอริลลาที่เป็นแบบไอ้ลูกน้องมันไม่ใช่ตัวใหญ่เว้ยแต่ตัวใหญ่ก็เกิดแล้วนะ
ตัวใหญ่ผมอยากได้สองพันบาทอะพี่
สองพัน Robux
ผมขอตีเลยได้ไหมอะ <laughs>
ไม่ได้ โอเคครับผมข่วนแป๊บนึง quest นี้เสร็จน่าจะตีกอริลลาบอสได้เลยนะครับเอ้ยโก้เมื่อกี้ full moon เกิดยังวะ
จบไปแล้วจบไปแล้วน่าเย็นน่าจะเกิดแล้วพี่
เอ้ยแปลว่าอีกสักพักหนึ่งเอ่อฉลามเกิดนี่
ใช่พี่ก็คือผมอาจจะพาพี่ไปตีบอสทุกตัวในโลกนี้ก็ได้นะ
เลเวลแค่นี้นะ
ใช่ไม่อะอาจจะเยอะกว่านี้อีกอะ
พี่เริ่มขี้เกียจฟาร์มแล้ว
ไอ้เหี้ย skill สองเท่าไหร่วะ
skill สองเหรอเป็น skill F ไม่รู้มันเอาไว้บินเฉยๆหรือเปล่า
skill F น่าจะวินธรรมดาพี่เป็นร่างปกติ
หรือเปิดปีกออกมาวะ
เอ้าพี่ไปตีนู่นเหรออ๋อไม่บอกอะไรกันเลยอ่ะ
ตีนี่แล้วไอ้น้องมันใช้เจ็ดสิบห้าเลยอ่ะค่อนข้างเยอะเลยขนาดเป็น skill F นะเว้ย นี่ไงเรียบร้อย
skill F มันทำเอ้ยเฮ้ยแต่ skill F มันมี damage นะพี่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ใช่เหรอแบบร่างธรรมดาเนี่ยนะ
rework ใหม่ปะมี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 
ต้องฟาร์มอีกหนึ่งเวลอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงไม่ออก stat หมดเอ้ยไม่ใช่ mana หมด
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงตอนยิงไม่เหมือนเสียงลูกซองอ่ะ
เปลี่ยนเกาะ
ไปไหนวะ
วิลเลจอะวิลเลจอะไพเรตวิลเลจเอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
นี่มาแล้วฉันมาแล้ว
ฟาร์มง่ายจริงๆโก้ไม่ต้องช่วยพี่ก็ได้นะเว้ยเชื่อปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป let's go ออกเกมเลยอ่ะหายเลย
ใจเย็นวะยืนดูก่อนก็ได้แหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล่องเพชรกล่องเพชร
เอ้ยแต่ตรงเนี้ยตรงนี้มันมันยากนะพี่เนี่ยเนี่ยเพราะว่าเราไม่ใช่เผ่าโล
ไม่ยากกระจอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตีดูพี่ฟาร์มให้ดู
เราไม่ใช่ผลโลกีอ่ะ
อ่าดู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  นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
damage damage โคตรสุดยอดเลยพี่
เฮ้ยมันแรงนะเว้ยนี่ขวนแค่ทีเดียวนะเข้าไปขนาดนี้ แล้วเบรกครั้งละเออประมาณไม่รู้อ่ะช่างมันแล้วกันมันก็แรงอ่ะ เนี่ยเนี่ยดูดูเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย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 ดู
โอ้ยเฮ้ยแรงว่ะ
เนี่ยคือแบบ
ตอนนี้ขอไปลองแม็กมาก่อนนี่ปืนมันมันยิง
อืมมันปล่อยออกไปอย่างเงี้ยมันปล่อยกรงเล็บออกไปอ่ะมันดูแบบมันดูฟาร์มง่ายมากเลยเว้ย
นั่นแหละพี่แม่งเท่มากเลยมันมันปล่อยขึ้นขึ้นดาบอ่ะเอ้ยขึ้นขึ้นกองเรือออกไปผมว่ามันเท่มากเลยเนี่ย
ใช่มันเท่ตรงนี้แหละขออนุญาตเปลี่ยนเป็นผลมังกรอีกร่างหนึ่งนี่ร่างหัวไก่นะครับตอนนี้ก็เลเวลสามสิบหกแล้วโอเคแม่งแรงว่ะ
โอ้ยสามสิบหกเลยเหรอ
ใช่สามสิบหกละ โอเค
อ่ะ
ไปเดี๋ยวผมเนี่ยเปลี่ยน quest นะครับแล้วก็ไปฟาร์มตรงเลเวลสี่สิบนะฮะ
แป๊บนึงพี่ผมดูก่อนว่าตอนนี้ผมสามารถใช้ปืนอะไรได้ฮะ
ไม่เป็นไรพี่ฟาร์มเองได้ตรงนี้แหม เฮ้ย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 
เอาแล้วมาแล้ว
แป๊บนึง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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไม่เป็นไรพี่มันไม่มันไม่รีง่ายฮะแล้วพี่
สิบห้านาทีเลยนะ
ใช่พี่สิบห้านาทีอ้าวสิบห้านาทีมันเหลียวอะ
ใช่อ่านดูดิมันก็เขียนบอกอยู่นะ
ผมผมภาษาไทยตกอะอ่าฮะจบ
ตาบอดไงปกติอ่านแต่ภาษาลิง พี่บอกแล้วให้อ่านอ่านภาษาคนเยอะๆ
ก็ไม่เกี่ยว ไม่ไม่เกี่ยวนะพี่ ก่อนย้ายก่อนย้ายเกาะทุกเกาะเราต้องตีบอสอะ
ไปไปไปเปลี่ยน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 โอเคครับมา
ง่ายๆพี่ อ่ะมาแล้ว
อ่าสวัสดีพี่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ แต่ว่าพี่เก่งนะรอบนี้นะ เฮ้ย
เยี่ยรอบนี้พี่เก่งว่ะ
อย่ากระโดดมาแบบนี้ดิวะเออเฮ้ยทำอะไรพี่หรอกกระจอกไอ้น้อง ดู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 ไว้ดูไว้ดูไว้ดูไว้นี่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 
<laughs> อันนึงดูก่อนปืน
พี่เน้นระยะว่ะก็ ไอ้ผลแม่งเก่งมากเลยนะเว้ยผลมังกรอ่ะ
กูกะ
ไม่เก่งได้ไงอ่ะห้าพันเลยนะเฮ้ยไปสู้ได้เปล่า
สู้ได้เปล่า
ตัดออกก็ไม่มีใครแล้วจริงๆมา
ไม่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 ตัดพี่ไม่ตัดผมยืนดูพี่
ใกล้แล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียวผมยังไม่ตายสักตัวเลยนะครับแหม
ส่งมาให้แล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ตายสักตัว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ มาพี่มามันจะตายเนี่ยเอาให้มันตายเนี่ย
ก็ว่ารอบนี้มันจะ drop ไหม
ถ้าได้มานี่คุ้มนะพี่ดาบแม่งอย่างสวยอ่ะ
เฮ้ยคุ้มคุ้ม เฮ้ยโก้ทำไรอ่ะดีดมันออกทำไม
กูกา
นี่นี่นี่พี่จะปาระยะไกลพี่ปล่อยคลื่น
มันเล่นระยะไกลได้เพราะมันปลาขึ้นดาบมันก็เล่นระยะระยะได้เลยใช่เล่นระยะ
คลื่นมังกร คลื่นมังกรเฮ้ย
เฮีย
drop เฉย
ใช่ว่ะเยสเยสเยโรบีสองไอ้
ธรรมดาธรรมดาเออว่ะแม่งเหมือนโยรุเลยเว้ย เอ้ยเท่ว่ะโอเคมาผมจะฟาร์มต่อนะครับตอนนี้ก็เอ่อสี่สิบแปดแล้วนะฮะ ฟันไปคุณอาจจะได้ดูผมข่วนทั้งคลิปนะครับเนื่องจากว่าแม่งแบบ
มี skill เดียวอ่ะเอ้ย
แม่งมีอยู่ skill เดียวอ่ะให้ผมทำไงวะ ตอนนี้ได้แค่สามสิบแปด mastery นะครับได้น้อยมาก พี่ต้องการอีกสองเลเวล ขาดเลเวลเดียว ก็เสกเลเวลพี่หน่อยดิ
เอาเสกเลย ก็แย่เลยพี่ผมเสกได้ผมก็เสกนานแล้ว
ขายแค่เวลเดียวเองอ่ะแม่งไม่ให้เว้ย ตอนนี้พี่ไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะพี่อัพแค่ผลปีศาจเลยนะพวก mana อะไรไม่ได้อัพเลยเว้ยมาครับรับ quest ผมจะตี pirate นะครับ
สรุปจะตีอะไรเดี๋ยวเอา
พี่จะตี pirate หน้าเกาะไงมันเหลือแค่เวลเดียวไง
ไอ้เหี้ยแล้วผมไม่เคลียร์แถวหลังเลือดเหลือโคตรน้อยให้
ตีไปเลยตีไปเลย
มาผมยิงฟูกาใส่นะอ้าวลองเลย
ฟูกะ ฟูกะเปล่าก็
โดนแดงนี่ฮาเลยอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ห้าสิบหกแล้วนะครับ
เอาเนี่ย
อะไรเสร็จแล้วเนี่ย
เอาตีให้ก่อนได้ไปไปไป
มาครับเดี๋ยวเราจะไปตีข้างบนนะครับก็คือไอ้บาร์กี้ตรงนี้ครับมันยังใช้ skill เก่าไว้สงสารมันว่ะโก้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมันมีเปล่าไม่มีเนี่ยมันใช้ skill เก่าเว้ยเฮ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 ้ยแต่แกแต่แกปาดดับ
มันไม่มี skill มันไม่มี skill นะพี่นะไม่ไม่ผิด
มีมีมันมันจะแยกร่างปั่นได้เว้ยมันจะมี skill อยู่ อืม
ไปไหนต่อพี่
ไปเกาะทะเลทราย
ออกในซ้ายเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วว่ะเขาเปิดถูกว่ะ
นี่แล้วก็ลงหลุมมาเนี่ยไอ้ไอ้ตรงนี้มันสามารถซื้อได้วะเดี๋ยวนึง
มันคือหมวกหงอนไก่อ่ะ
มาซื้อก่อนก็ได้มะ
ไม่มีตังค์ มันใช้เท่าไหร่วะมันมันต้องอัพสายอะไรด้วยนี่แหละพี่ลืม
อ๋อหมวกนักดาบพี่หมวกนักดาบมันเป็นหมวกนักดาบพี่
ใช่มันต้องอัพสายอะไรนี่แหละพี่ลืมละสายกายภาพหรือสายดาบไม่แน่ใจ
สายดาบพี่สายดาบ ใช่ใช่ใช่ราคาก็หนึ่งแสนห้า
อู้อย่างแพงเลยอ่ะพอเลยอย่างงี้
ไม่แพงพี่เก็บแป๊บเดียวมาแล้วผมขึ้นจากสายไม่ได้
แต่ตรงนี้มันเกิดเร็วดีว่ะชอบเลยอ่ะโอ้ยผมฟังแป๊บนึงนะครับผมอาจจะเอาไปเติมไม้คูณสองนะครับ
แล้ว ถ้าได้มาก็คุ้มอ่ะแค่นั้นแหละรหัสเนี้ย
อย่างนี้ต้องเพิ่มไลค์ปะ
เอาดิ
ไม่เพิ่มดีกว่าอยู่ที่แบบศรัทธาเลยอ่ะ
อากำลังศรัทธาก็มาจะบ้า
เออตามกำลังศรัทธาบริจาคเลยครับ <laughs> ไปสุ่มผลก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามา
<laughs>
gift mastery คูณสองนะครับเดี๋ยวลองดิถ้าไม่ได้ผลดีทำไงอ่ะอุ้ยมังกรมังกรควัน
เฮ้ย มังกรฟัน
น่าเกลียดแล้วก็ <laughs> โอเคครับผมเติมมาแล้วนะครับสลับ mastery คูณสองนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปรัดเลเวลก่อนนะครับเรียกว่าไปรัด mastery มากกว่านะ นี่มาที่เกาะนี่เลยเอ้ารอบนี้ไม่ผิดเออ
เนี่ย เนี่ยไม่พี่ผมผมอ่านภาษาไทยมันอ่านแล้วเมืองน้ำพุ
เดี๋ยวลองดิ เอา
ผมไม่ได้เอาบัฟมาหรือเปล่าเออผมเอามาเนี่ยวะ
อือ
เฮ้ยผมผมผมได้ buff เลยครับมันตีมันตีตายเลยวะสองที
อือ มาเดียวได้ skill F ก็ เออได้แล้วเนี่ยดูดิ
ทำ damage นะทำ damage ทำ damage
เอ้ยมันเอาไม่บินน่ะ
ถ้าได้ใช้โดนมันทำ damage พี่
ใช่เหรอใช้โดนทำ damage เหรอวะมันไม่ใช่ skill โกรธเหรอวะนึกว่า
อ่ะลองลองลอง
skill โกรธซะละเดี๋ยวลองใหม่ดิ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อนี่ไงโอ้ย
ชึบ
มันบินเร็วมากเลยนะโก้
แน่นอนพี่
บินโคตรเร็วอ่ะ
มันบินเร็วกว่าแสงอีกอะ
มาไล่นางชอบเลย
ใช่เหรอวะ
<laughs> อื
<laughs> ถ้ามันบินแล้วมันโฉบได้ก็ดีเลยพี่
ม เดี๋ยวเราจะเอาให้ได้สักสองสาม skill ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้ได้ skill แล้วนะครับเป็น skill X เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผม กระโดดไปข่วนเอ้ยกระโดดไปจับ
เฮีย
โอ้
เฮีย
ว้า
อ้าวตายเลย
เอาใหม่ดิ
ทางเลยอะ
นี่ครับ ทุบลงโอ้
ไม่ใจมันก็พี่ พี่ลองไปฟาร์มข้างหลังไหมหรือว่าจะฟาร์มตรงนี้ดี
อุ้ยไปด้านหลังก็ได้นะไปไปไป
ด้านหลังต้องดูดาบนะ
โอเคครับได้ skill C มาแล้วนะครับผม skill นี้ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าครับแบบนี้
โอ้
แล้วก็ยิง
มันใช้ได้แค่นี้เหรอ
เออใช่เนี่ยหมดแล้ว พี่ว่า skill X แม่งสวยกว่านะเว้ย
โอ้โห ที่มันใช้ได้แค่นี้จริงๆเหรอวะไอ้ที่ผมไม่เชื่อสายตาเอาไปดิ
อ่ะลองดูดูใหม่ดูใหม่เนี่ยเนี่ยเนี่ย หมดละ
โอ้แป๊บเดียวนี่
ดู skill ดู skill X
ได้พี่
โอ้ skill X แม่งโคตรสวยเลย แล้วก็ผมไปดูมาแล้วนะครับ
โอเค
spoil ของแอดมินนะฮะตอนที่เขาปล่อยออกมามันมีมันมีจริงเว้ยร่างโกรธอะก็แม่งไม่ได้ขี้ม้อว่ะ
พี่ไปไหนอะ <laughs> พี่ไปไหนอะ
ไปตีบอสไง
เอาเราผมนึกว่าพี่จะมาโอ
นี่พี่ไปตีบอสก่อนบอสแฟรงกี้อ่ะเปิดมันก่อนเลยมา
้ โอ้ถ้าเกิดถ้าเกิดได้แว่นตาคือของดีสุดในโลกเลยนะพี่นะ
พูดอะไรพี่ไม่ได้ยินเลยแว่นตาเลยนะ
แว่นตาถ้าเกิดพี่ได้มามันของดีสุดในโลกเลยนะ
อ๋อเป็นของที่ดีสุดในโลกนี้
เออ
damage พี่แม่งห้าห้าห้ามันตลกมากเลยวะนี่ทิ่มเลยเรียบร้อยโอ้ไม่ได้ของ
เรียบร้อยโอ้ไม่ได้เสียดายไปไปไหนต่อพี่เราต้องกลับเกาะ
โคตรเกลือเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดน่าจะฟาร์มอยู่บนท้องฟ้านะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบนท้องฟ้าเว้ย เออเนี่ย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 นี่ไงร้อยห้าสิบจริงด้วยไปฟาร์มข้างล่างก่อน
พี่อันนี้เอาตังค์มาซื้อนี่ก่อนก็ได้นะมันบวกผลอยู่ไอ้กองข้างหลังอ่ะ
อ๋อพี่ไม่มีตังค์
ห้าแสน
พี่มีสองแสนไม่ได้ฟาร์มตามเวลไงมันก็เลยแบบมีแค่นี้แหละ
ว่าผมจะลอยพี่นะพี่ตีไปก่อนแล้ว อันนั้นอันได้ได้พี่ได้ได้อ่ะ
อ่าได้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 มาครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อผ้าคลุมนะครับแล้วก็พวก ability ก่อนนะครับเพราะตอนนี้กระโดดไม่ขึ้นเลยเว้ย มันคนเป็นโรคหอบเลย
ตรงไหนวะพี่ผมจำไม่ได้วะตรงตรงนั้นเหรอ
เนี่ยตรงเสาเนี่ย ซื้อเลยครับห้าหมื่นนะครับแพงมากเลยหน้าตาแม่งแบบไม่รีให้เลยอ่ะทำไมเขาไม่รีของแบบพวก accessory บ้างวะ
เออเราทำไมเขาไม่รีพวกนี้บ้างวะเออ
ซื้อ air jump ก่อนเลยครับหนึ่งหมื่นแล้วก็ Flash Step นะครับหนึ่งแสนแล้วก็ออร่าคือฮาคินั่นแหละสองหมื่นห้านะครับผมกดซื้อ
อุ้ยครบพอดีเลย
โอ้ยหมดตูดแล้ววะไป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 กลับไปฟาร์มไป
อ๋อเข้าใจ อันนี้มา
มาครับผมไปฟาร์มต่อนะครับร้อยเจ็ดสิบห้าเราก็จะเปลี่ยน quest กันแล้วชืบชืบ ชืบชืบ
อ่าจืบจืบอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
<laughs> เชิบเชิบ
<laughs> ชืบชืบอยากหลับไหมพี่ผมตีพี่ทีเดียว
เชิบเชิบ
<laughs> หมั่นไส้แบบขอสักทีอะ
<laughs> น่าเกลียดเหรอไหมขี้เกียจฟาร์มมาไหม หรือว่าเราบิดเลยดีวะโก้
ตาย แล้วแต่พี่สองร้อยไปสองร้อยไม่สองร้อยสามสองร้อยห้าสิบไป
อ่าได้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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปจนได้ดาบแชงแล้วกันนะครับดาบแชงเท่าไหร่วะโก้สองร้อยปะ
ดาบเองก็สองร้อยห้าสิบอ่ะพี่ได้เลย
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
เอาพี่พูดจริง
ใช่เหรอวะผมทำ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 สองร้อยห้าสิบนี่หว่าจำได้
เออ สองร้อยมันเหลือสองร้อยแล้ว ไม่เชื่อเหรอรอดูก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเกาะคุกกันแล้วนะครับโก้เปิดประตูเลย
ได้พี่
เกาะคุกมันชื่ออะไรนะไพศาลอ่าเขามาถูกกว่า
ไปสัน
เฮ้ย
ไปสัน
มาถึงก็เปิดก่อนเลยมา
ไม่เอาเลยเหรอ
เออเอาเลยเนี่ย อือ ไหนไหนมันตายยังโอ้ไม่ดอกอ่ะโอ้
ตายตัวหนึ่งพี่ สองร้อยห้าสิบไหม
พี่ทำดาบแชงมาประมาณสิบล้านรอบแล้วก็
ผมว่าพี่น่าจะขี้โม้แล้วเนี่ย
ไม่ได้โม้เอาพูดจริงเดี๋ยวพูดจริงแล้วไม่เชื่อไงเนี่ยเวลาขี้โม้เชื่อไอ้โก้ไปพาพี่ไปดิ
โอเคอ่ะ จริงจริงมันทำยังไงอะผมไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้
อ่าไปที่เกาะป่าก่อน
ไปละเอา
แล้วเราก็มาเหยียบนะครับมาเหยียบนี่
มันมีสามมันมีสามจุดใช่ปะ
ไม่ใช่มีห้าจุด
สามจุดสามจุด
ห้าจุดนี่ตรงด้านหลังนี่มีสองอันเนี่ย
เอ้าตายก็ได้เหยียบใหม่อ่ะ
ไม่เหยียบไม้พี่เล่นเกมนี้แต่โก้ยังไม่เกิดอ่ะ
เกมนี้ไม่มีอ่ะพี่เล่นยังไงวะ
พี่มาอนาคต
เหี้ยขี่โม่แล้วเนี่ยเอาใหญ่เลย
แน่นอนตอนนี้ก็ได้ทอสมาแล้วก็
ไปไหนต่ออ่ะ
ไปกอดทรายไงนี่นี่มาแล้วมาแล้วเผาเลยโอเคพิมพ์อะไรไม่รู้ครับไปอ่านฮะ
ฟาร์มแล้วอ่ะเข้ามายังเออมาแล้ว
นี่ครับหยดน้ำหยดน้ำ
ไหนไปไหนต่อเอา
รอแป๊บหนึ่งดิเมื่อก่อนมันนั่งไม่ใช่หรอแต่มันมันยืนแล้วมีแรงแล้วก็พี่พี่พี่ซื้อนี่ได้กว่าหนึ่งแสนอะมันเปลี่ยนเป็นคาถาไฟแล้วอะนี
เฮียเท่อะ
่ มันคือท่อแป๊บซาโบเว้ย
ได้เรียมเมละแต่มันเป็นมันเป็นคาถาไอ้ของลูกหนึ่งไม่เท่จัดอ่ะอ๋อนี่ไง
แล้วก็มาคุยกับไอ้ลิชแมนตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปที่เกาะปริศนา
มีบอสมีบอสไม่ฆ่าบอสเหรอ
ก็มันให้ฆ่าบอสอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมฆ่าเองนะพี่ฆ่าแทนหาเลย อ่า
เราก็คุยกับมันนะครับมันก็จะให้ relic เรามานี่ไงเห็นไหมทำได้เนี่ยพี่บอกแล้ว
โอ้ อ่าเนี่ยพี่มาแล้วเนี่ย
พี่มีไม้กางเขนอะโก้กลัวไหม
โอ้ย
เฮ้ย
ไม้กางเขน
โก้
ไอ้กำแพงว่ะเอาดี
เออ อืม โอ้ยจอดำ
ตีคนเลย อุ้ยอุ้ยเอาเอาอ่ะ
เออ โดยคามูซารี่ทีเดียวพี่ตายแล้วน้อง นี่ไงอาได้ดาบเซเบอร์โคตรสวยอ่ะเขาปรับใหม่ว่ะ
เดี๋ยว skill ไม่เป่านะพี่พี่ต้องไปฟาร์มเอง
ใช่ปะ
อืม skill ไม่เป่าพี่
โอเคครับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยครับสักคนละทีนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าซึ่งผมอยากเล่นผลแก๊สนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปผลแก๊สเลยดีกว่านะครับคลิปนี้ก็แจกเหมือนเดิมครับรหัสฝากกดไลค์ครบ
การเกม
หนึ่งพัน ไลค์ครับไปครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย